สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูพิทักษ์อีกเช่นเคยเด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไร ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนั้น เรามาร้องเพลงกันก่อนเลยไป ร้องเพลงกันนะครับ ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดแข็งแรงเงางามแปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดแข็งแรงเงางามแปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง โอเคนะครับเด็กๆเด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าคุณครูจะสอนอะไรพวกเรามาดูกันเลยฟันของคนเรานั้นมีทั้งหมดสองชุดชุดแรกเรียกว่าฟันน้ำนมฟันน้ำนมนั้นจะขึ้นตอนอายุประมาณหกเดือนถึงสามขวบโดยฟันน้ำนมจะมียี่สิบซี่หลังจากนั้น ฟันน้ำนมของเราจะค่อยๆหลุดออกไป และจะมีฟันชุดใหม่ขึ้นมาแทนเรียกว่าฟันแท้ ฟันแท้จะเริ่มขึ้นประมาณห้าขวบ จนครบสามสิบสองซี่ อ้าวครูแต๋วเป็นอะไรหน้าตาไม่สดชื่นเลย
หนูปวดฟันมากเลยอะค่ะคุณพิทักษ์
ดูหน่อยสิครับ
เนี่ยค่ะ
โอ้โห มันบวมใหญ่เลย ไม่เป็นไรครับครูพิทักษ์มีคาถาฟันสวยมาให้ ตั้งใจฟังนะครับคาถาที่จะทำให้เรานั้นมีฟันสวยมาฟังกันเลยครับ หนึ่ง เราต้องแปรงฟันทุกวันอย่างน้อยวันละสองครั้ง เช้าและก่อนนอน สอง เมื่อเรารับประทานอาหารทุกครั้งเราควรบ้วนปากหรือแปรงฟันเพื่อเอาเศษอาหารในช่องปากออกให้หมด สาม เลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันโรคฟันผุ สี่ เลือกรับประทานอาหารที่มีแร่ธาตุและวิตามินเช่น ผักและผลไม้ต่างๆแล้วอย่าลืมดื่มนมทุกวันเป็นประจำนะครับ ห้า ไม่รับประทานลูกอมลูกกวาดหรือขนมที่มีรสชาติหวานจัดเพราะจะทำให้ ฟันผุได้ หก ไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจช่องปากอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ครูแต๋วทำแค่นี้ก็จะไม่ปวดฟันอีกแล้วครับ
จริงเหรอคะครูถ้างั้นน่ะเดี๋ยวครูแต๋วจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
เยี่ยมเลยครูแต๋วเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ ครูพิทักษ์ ครูแต๋วหายจากอาการปวดฟันแล้วนะคะ เพราะว่าครูแต๋วว่าทำตามที่ครูพิทักษ์แนะนำไปทุกอย่างเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยครูแต๋วเก่งมากเลย เด็กๆก็เหมือนกันนะครับอย่าลืมทำตามที่คุณครูพิทักษ์สอนเด็กๆก็จะไม่เป็นโรคฟันผุนะครับ บ๊ายบาย